สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของเปิดคลื่นคุยข่าววันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพลนิวมีนะชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องฤดูฝนแบบนี้นะครับเกี่ยวกับถนนลื่นหรือว่าการขับขี่บนท้องถนนนะครับต้องมีความระมัดระวังนะครับเป็นอย่างมากครับคุณผู้ฟังซึ่งในหลายพื้นที่ถ้าหากมีการน้ำท่วมขังหรือว่าเกิดเหตุมีน้ำท่วมครับคุณผู้ฟังการสัญจรบนท้องถนนเนี่ยก็อาจจะมีความอันตรายได้เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมีการตรวจเช็คในเรื่องของสภาพรถยนต์ของพวกเราด้วยนะครับว่าสามารถเดินทางในช่วงของฤดูฝนได้ปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหน้ารถเอ่ยที่ปัดน้ำฝนเอ่ยนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนนนะครับนอกเหนือจากการขับขี่บนท้องถนนแล้วนะครับคุณผู้ฟังโรคภัยไข้เจ็บเองก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับการที่ป้องกันโรคนะครับการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับที่เป็นพาหะของโรคไข้เลือดออกนั้นก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังถ้าหากเรากำจัดนะครับแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายและทำความสะอาดและทำบ้านให้ปลอดโปร่งนะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้สถานที่เหล่านั้นเนี่ยปลอดภัยต่อยุงนะครับแล้วก็ปลอดภัยต่อโรคไข้เลือดออกได้เช่นเดียวกันนะครับโควิด สิบเก้า ครับคุณผู้ฟังก็ยังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังอยู่เช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับการที่ไปสถานที่ที่แออัดหรือว่าถ้าหากการมีอาการนะครับหรือว่าไม่มีอาการก็ตามก็ควรรับประทานยาและพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ออกกำลังกายก็จะทำให้ท่านเนี่ยได้หายต่อโรคโดยเร็วที่สุดนะครับคุณผู้ฟังแล้วพูดถึงรายละเอียดของข่าวแนวนี้เลยแล้วกันนะครับทางด้านของนายวรวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้มีการเข้าร่วมการเสวนาในการประชุมวิชาการในหัวข้อ Sustainable Management and Cooperation for Climate Change in Action ครับซึ่งเป็นการร่วมกันกับในส่วนของรองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับและรวมไปถึงประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์แล้วก็รวมไปถึงนะครับเจ้าของธุรกิจนะครับเรือไฟฟ้านะครับสุขสำราญที่ได้มีการจัดงานนะครับโดยคณะผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่สิบโดยทางด้านของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเพื่อเสริมศักยภาพผู้นำและก็เปลี่ยนแปลงนะครับที่จะเป็นอีกหนึ่งต้นแบบนะครับด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมตลอดจนนะครับการสร้างความเชื่อมโยงนะครับในเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการสิ่งแวดล้อมทุกภาคส่วนโดยทางด้านของปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผู้บริหารนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีการเข้าร่วมกันในการรับฟังในส่วนของการฝึกอบรมหลักสูตรนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทางด้านของท่านรัฐมนตรีครับก็ได้มีการรับฟังนะครับเกี่ยวกับการนำเสนอผลงานของนักศึกษานะครับถึงโมเดลในการขับเคลื่อนธุรกิจสู่สังคมคาร์บอนต่ำนะครับโดยในโมเดลนี้นะครับจะก้าวไปสู่ในภาคส่วนต่างๆที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ supply chain ครับภาคการผลิตและรวมไปถึง demand price นะครับซึ่ง ก็สอดรับกับในส่วนของเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับหรือว่าในส่วนของ เอส ดี จี ด้วยการสร้างสมดุลนะครับระหว่างสังคมเศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อมครับคุณผู้ฟังซึ่งจะมีการมุ่งไปสู่นะครับการเป็น Net Zero Emission โดยจะมีการเสวนาให้เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับแนวคิดต่างๆนะครับในการขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับคุณผู้ฟังและมีประสิทธิภาพแบบทุกมิติเมื่อเป็นการเดินหน้าเข้าสู่เป้าหมายนะครับความเป็นกลางทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่าเป็นกลางทางด้านคาร์บอนครับคุณผู้ฟังภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์นะครับภายในปี สองพันหกสิบห้า ซึ่งการจะบรรลุเป้าหมายได้นั้นนะครับคุณผู้ฟังต้องอาศัยความร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างมากครับรวมไปถึงนะครับนักศึกษานะครับในหลักสูตรอีกด้วยที่จะเป็นอีกหนึ่งนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับความเป็นต้นแบบทางด้านของการเปลี่ยนแปลงทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆให้มีทรัพยากรที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีกหนึ่งด้านนะครับที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับได้มีการพูดถึงนะครับเกี่ยวกับศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับและก็สิ่งแวดล้อมนะครับได้มีการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัดเป็นคลังความรู้นะครับเรื่องโลกร้อนนะครับเพื่อเป็นการสื่อสารนะครับสู่พี่น้องประชาชนโดยทางด้านของท่านรัฐมนตรีเองนะครับก็ได้เป็นประธานนะครับในส่วนของการเปิดศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะครับณศูนย์บริการประชาชนชั้นสองกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมพร้อมติดตามนะครับความคืบหน้าศูนย์การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะครับในแต่ละจังหวัด โดยมีท่านปลัดนะครับก็ได้มีการเข้าร่วมในส่วนของการเปิดประชุมแล้วก็ในส่วนของการเป็นสักขีพยานในครั้งนี้อีกด้วยครับคุณผู้ฟัง โดยทางด้านของท่านรัฐมนตรีกล่าวนะครับว่าการให้ความสำคัญเกี่ยวกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่จะสามารถขับเคลื่อนดำเนินงานทางด้านของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับอย่างต่อเนื่องซึ่งการจัดตั้งศูนย์ดังกล่าวครับคุณผู้ฟังก็จะมีความหลากหลายนะครับทางด้านของชีวภาพซึ่งศูนย์นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งหลักนะครับในการประสานงานบูรณาการข้อมูลร่วมกันกับศูนย์ประสานงานทางด้านของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางด้านชีวภาพของทุกจังหวัดทั่วประเทศรวมไปถึงนะครับการรวบรวมข้อมูลนะครับในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยซึ่งศูนย์เรียนรู้และสื่อสารของข้อมูลองค์ความรู้นี้นะครับด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและเป็นอีกศูนย์นะครับที่จะมีการติดตามการพยากรณ์และการคาดการณ์นะครับด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่นะครับในจังหวัดท้องถิ่นและก็ประชาชนนะครับจะสามารถนำข้อมูลที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้โดยที่ผ่านมานะครับคุณผู้ฟังได้มีการเปิดศูนย์ระดับจังหวัดไปแล้วกว่าสามศูนย์ครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือจังหวัดกระบี่จังหวัดเลยและจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งหากเปิดศูนย์ครบทั้งหมดเจ็ดสิบหกจังหวัดครับจะทำให้มีความพร้อมทางด้านของข้อมูลสำหรับการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาทั้งในระดับจังหวัดแล้วก็ในภาพรวมของประเทศทั้งในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและเรื่องของความหลากหลายทางด้านชีวภาพได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ฟัง ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ทางด้านของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับได้เป็นอีกหนึ่งแรงกำลังสำคัญหลักนะครับในการช่วยนะครับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับคุณผู้ฟังซึ่งจริงๆแล้วนะครับเราก็สามารถช่วยกันในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะครับคนละไม้คนละมือครับคุณผู้ฟังก็จะทำให้ประเทศไทยหรือว่าพื้นที่สีเขียวในประเทศเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับในส่วนของทางรัฐบาลเองนะครับได้มีการเร่งส่งเสริมนะครับการออมพื้นที่นะครับจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับระดมบัณฑิตอาสากว่า สองพัน คนนะครับถ่ายทอดองค์ความรู้แล้วก็บำนาญผ่านกอช หวังให้นะครับมีความมั่นคงนะครับยามชรานั่นเองโดยทางรัฐบาลนะครับก็ได้มีการเปิดเผยนะครับตามที่ได้มีการกำหนดให้การออมนะครับเป็นวาระแห่งชาติเพื่อเป็นการสร้างหลักประกันนะครับและก็สร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิตนะครับยามชราภาพ โดยจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับในพื้นที่นี้เองเนี่ยก็ได้มีการเน้นย้ำให้เกิดการส่งเสริมครับการสร้างความตระหนักเนื่องในกลุ่มจังหวัดที่มีแรงงานนอกระบบนะครับภายในเกษตรกรเนี่ยเป็นจำนวนมาก แล้วก็ในส่วนของครอบครัวนะก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่ครับคุณผู้ฟังซึ่งการออมเงินนั้นนะครับก็เพื่อจะเป็นการรับบำนาญนะครับในยามชราจึงจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับที่จำเป็นและก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งอย่างมากครับคุณผู้ฟัง ทั้งนี้นะครับในสัปดาห์ที่แล้วครับคุณผู้ฟังที่มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู นะครับระหว่างศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้นะครับกับกองทุนการออมแห่งชาติเพื่อร่วมกันนะครับในการขับเคลื่อนส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนแรงงานนอกระบบนะครับในภาคใต้เนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์นะครับในการเป็นสมาชิกของกอช อย่างทั่วถึงนะครับซึ่งในส่วนของกอชเองครับเป็นกองทุนบำนาญนะครับสำหรับในส่วนของแรงงานนอกระบบจัดตั้งขึ้นนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รับสมัครสมาชิกนะครับครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งประชาชนนะครับที่เป็นสมาชิกนะครับก็อยู่อายุระหว่างนะครับ สิบห้าถึงหกสิบ ปีที่ไม่มีสวัสดิการบำนาญนะครับหรือว่าสวัสดิการใดๆจากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ประกอบอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนานะครับรวมไปถึงนะครับนักเรียนนิสิตนักศึกษาสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของทางรัฐบาลเองก็มีการเน้นย้ำนะครับว่าการออมนะครับกับทางกอชเนี่ยไม่ขัดตามหลักชะรีอะห์นะครับประชาชนนะครับสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับในบัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียวซึ่งสามารถเริ่มต้นการออมได้ตั้งแต่ ห้าสิบ บาทจนถึง สามสิบ บาทนะครับต่อปี รัฐบาลนะครับจะจ่ายสมทบนะครับให้อีกส่วนหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปี ร่วมกับผลประโยชน์นะครับตอบแทนจากการลงทุนนะครับที่ทางกอชเนี่ยนำเงินนะครับไปบริหารแล้วจะช่วยให้นะครับประชาชนเนี่ยมีเงินบำนาญรายเดือนกับทางกอช ไว้ใช้ในยามเกษียณได้นะครับโดยแต่ละคนนะครับจะมีเงินบำนาญนะครับมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับระยะเวลาของการออมและจำนวนเงินสำหรับช่องทางอำนวยความสะดวกนะครับในการให้บริการสมาชิกทั้งในเรื่องของการสมัครนะครับการส่งเงินออมและการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกอช สามารถติดต่อได้ที่หลากหลายช่องทางครับคุณฟัง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย สำนักงานคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขา สถาบันการเงินชุมชน ตัวแทนกอช ประจำหมู่บ้านนะครับ ที่ทำการไปรษณีย์ เซเว่นอีเลฟเว่น เทสโก้โลตัส ตู้บุญเติม หรืออีกทั้งนะครับทางกอชเองเนี่ยได้มีการออมนะครับที่ทันสมัยด้วยเทคโนโลยีนะครับให้กับสมาชิกเข้าถึงการออมได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ด้วยความสะดวกสบายได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านสมาร์ทโฟนและแอปพลิเคชันนะครับสามารถเข้าไปพูดคุยแล้วก็ไปสอบถามได้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งแอปพลิเคชันที่ใช้นะครับก็มีในส่วนของแอปพลิเคชันกอชนะครับ ไลน์ แอท กอช แอปเป่าตังครับคุณผู้ฟังแล้วก็มี K Plus กรุงศรี Next และรวมไปถึงนะครับแอปพลิเคชัน MyMo จี เอส บี นั่นเองครับคุณผู้ฟัง ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับให้มีรายได้นะครับหลังจากเกษียณนะครับคุณผู้ฟังก็ลองมารอติดตามใครที่สนใจออมนะครับก็ลองติดตามข่าวสารดูนะครับหรือว่าวิธีการออมยังไงก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับคุณผู้ฟังในส่วนทางรัฐบาลครับก็ได้มีการวางฐานนะครับในการต่อยอดงานวิจัยนวัตกรรม สู่เชิงพาณิชย์ครับคุณผู้ฟังได้มีการออกกฎหมายรองรับนะครับเพื่อเป็นการสร้างนะครับพื้นที่ให้นักธุรกิจนักวิจัยหน่วยสนับสนุนนะครับมาพบปะกันนะครับในวันที่สิบแปดและวันที่สิบเก้านี้ครับคุณผู้ฟัง โดยทางด้านของการจัดงานดังกล่าวครับคุณผู้ฟังในส่วนของความสำคัญเกี่ยวกับการผลักดันนะครับในเรื่องของผลงานวิจัยและนวัตกรรมนะครับในสถาบันการศึกษานะครับหรือว่าสถาบันวิจัยต่างๆไปสู่การต่อยอดนะครับในเชิงพาณิชย์ซึ่งที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังได้มีการวางโครงสร้างพื้นฐานสำคัญต่างๆนะครับรองรับทั้งผลักดันนะครับทางด้านกฎหมายสำคัญรวมไปถึงนะพระราชบัญญัติพรบต่างๆนะครับและพรบส่งเสริมวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมไปถึงพรบส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรวมไปถึงนะครับการทยอยออกกฎหมายลำดับรองนะครับเพื่อให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยสามารถนะครับปฏิรูปเศรษฐกิจของประเทศไปได้ ซึ่งฉบับล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาคุณฟังได้มีความเห็นชอบนะครับจากคณะรัฐมนตรีนั่นก็คือร่างระเบียบนะครับสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการร่วมลงทุนครับระหว่างภาครัฐและเอกชนในโครงการซึ่งนำผลงานครับวิจัยและนวัตกรรมเนี่ยไปใช้ประโยชน์หนึ่งในกฎหมายที่จะมีการสนับสนุนให้กับสถาบันอุดมศึกษาของทางภาครัฐนะครับหน่วยงานของภาครัฐมีภารกิจนะครับเป็นวัตถุประสงค์ทางด้านของงานวิจัยและนวัตกรรมและรวมไปถึงหน่วยงานอื่นครับของภาครัฐเนี่ยสามารถเข้าร่วมลงทุนกับเอกชนนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจและก็สังคมด้วยงานวิจัยและนวัตกรรมได้นะครับ โดยทางรัฐบาลนะครับก็ได้มีการปอพูดต่ออีกนะครับว่านอกจากในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานทางด้านกฎหมายแล้วรัฐบาลนะครับยังได้มีการผลักดันพื้นที่นะครับในการสร้างพื้นที่ให้กับนักวิจัยภาคธุรกิจแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับมาพบปะพูดคุยนะครับในการนำผลงานวิจัยเนี่ยมาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจจริงโดย การจัดงานดังกล่าวนะครับจะมีการพบปะกันตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะครับซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้และวันที่ สิบเก้า นะครับที่ทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับโดยทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้มีการร่วมงานกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในระบบวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งภาคเอกชนเองนะครับโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยได้มีการจัดมหกรรมส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยและนวัตกรรมขึ้นนะครับที่รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าพารากอนสยามพารากอนนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ไปร่วมกันได้นะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในงานเองก็จะมีการให้คำปรึกษาทางด้านของการส่งเสริมการลงทุนสำนักงาน บี โอ ไอ นะครับสสวการให้สินเชื่อนะครับเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำสำหรับนวัตกรรมจากสถาบันการเงินครับของภาครัฐและเอกชนการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการยื่นเอกสารนะครับในการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมการตรวจวิเคราะห์ศูนย์นะครับทดลองทางเทคนิคนะครับและการยื่นขอรับรองนะครับควบคุมและการคุ้มครองนะครับทรัพย์สินทางปัญญาและการขึ้นทะเบียนบัญชีนวัตกรรมการให้คำปรึกษานะครับด้านการตลาดและช่องทางในการส่งออกรวมไปถึงนะครับตลาดสินค้านวัตกรรมไทยในตลาดโลกที่สามารถส่งออกไปได้เช่นเดียวกันนะครับใครที่สนใจนะครับก็ สิบแปด สิบเก้า นี้นะครับที่รอยัลพารากอนฮอลล์ครับคุณผู้ฟังอย่าลืมนะครับไปศึกษาดูงานแล้วก็สามารถต่อยอดทางด้านธุรกิจของคุณได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของช่วงต่อไปนะครับไปรับฟังสกู๊ปสารคดีพิเศษครับ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสำเร็จการศึกษาภาควิชาทหารจากวิทยาลัยการทหารชั้นสูงดันทรูนพร้อมกับปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์กรุงแคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลียตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทรงมุ่งมั่นพัฒนาความรู้ความสามารถด้านการบินมาอย่างต่อเนื่องโดยทรงเข้ารับการศึกษาหลักสูตรการบินแทบทุกรูปแบบทั้งจากประเทศออสเตรเลียและสหรัฐอเมริกา ด้วยพระวิริยะอุตสาหะเพื่อสั่งสมพระประสบการณ์ในการบินทรงเป็นเจ้าฟ้านักบินที่ทำชั่วโมงฝึกบินอย่างต่อเนื่องสูงมาก พระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตรการฝึกบินเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง เอฟ ห้า อี เอฟ ด้วยจำนวนชั่วโมงฝึกบินอย่างต่อเนื่องสูงกว่า สองพัน ชั่วโมง
ตลอดระยะเวลาที่ทำการบินกับเครื่องบินขับไล่ สมรรถนะสูง เอฟ ห้า อี เอฟ นี้ ท่านก็ทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินพระราชทานฝึกสอนแก่ นักบินของ กองทัพอากาศ ทั้งที่โคราชและที่ตาคลี ในภาควิชาการในเรื่องของการฝึกบิน เพื่อเสริมความรู้ความสามารถและประสบการณ์ด้านการบิน ของพระองค์พระราชทานแก่นักบินขับไล่ของกองทัพอากาศอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องมาจนกระทั่งท่านก่อนการเปลี่ยนแบบที่จะไปบินกับเครื่องแบบอื่นหลังจากที่ท่านไป ฝึกบินที่ ที่อเมริกาที่นั่นจะมีการฝึกบินรบ ซึ่งทำการรบเหมือนใน สถานการณ์รบทั้งในเวียดนามในเกาหลีเขาได้ ตั้งเหตุการณ์ตั้งทุกอย่างเนี่ยเหมือนสถานการณ์รบจริงทำให้ท่านได้ รับ ประสบการณ์ด้านการบินด้านอะไรต่างๆซึ่งท่าน มีพระราชประสงค์ ที่จะสั่งสอนให้กับนักบินของกองทัพอากาศได้รับรู้เพราะว่านักบินของกองทัพอากาศก็มีไป ไปฝึกที่นั่นไม่มากนิดเดียว
ในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพัฒนาความรู้ความสามารถด้านการบินยุทธการมานานกว่า สามสิบ ปี จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทรงเริ่มศึกษาศาสตร์ด้านการบินของเครื่องบินพาณิชย์ เพื่อนำไปพัฒนาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้อย่างดีเยี่ยม ไม่เพียงเป็นที่ประจักษ์ในพระปรีชาสามารถด้านการบินทุกรูปแบบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงมุ่งมั่นที่จะใช้ความเป็นนักบินให้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาราษฎร์ด้วย เมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทำการบินในฐานะกัปตันเที่ยวบินการบินไทยพิเศษมหากุศลในหลายวาระ เป็นภาพที่ยังคงประทับอยู่ในความทรงจำของพสกนิกรไม่รู้ลืม
การพัฒนาด้านฝนหลวงเนี่ยเป็นพระราชประสงค์ที่ท่านอยากจะได้ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่เกิดความแห้งแล้งขณะนี้พระองค์ก็ทรงสนพระทัย และ ทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาโครงการฝนหลวงเพื่อช่วยเหลือทางด้านของกรมฝนหลวงกระทรวงเกษตรซึ่งการทำฝนหลวงนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งกรมฝนหลวงและกองทัพอากาศในการที่จะได้ช่วยกันทำก็จะได้มีการพัฒนาปรับปรุงในเรื่องของขีดความสามารถในเรื่องของการปฏิบัติต่างๆแล้วก็มีการปรับปรุงโครงสร้างปรับปรุงทั้งจำนวนของเครื่องบินนักบินหรือผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งนี้เพื่อให้การปฏิบัติงานของด้านฝนหลวงเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างดีต่อไปครับ
พันธกิจอันยิ่งยงที่มั่นคงเพื่อของไทยปณิธานอันเกริกไกรเป็นหลักชัยของประชา
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่จะติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล นิวมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย